เอาแล้ว
Good morning สบายดีเมืองซำเหนือ หลังจากเดินใช้เวลาเดินทางมาทั้งวันทั้งคืน เช้านี้ก็มาถึงแล้ว บรรยากาศที่โอ้โหนับชั่วโมงเลยเหรออาจารย์เนาะแต่ว่าภูมิใจ ได้นั่ง first class นอนอย่างดีพอดีมีผู้ร่วมเดินทางชื่อสาวตุ๊กตา สาวซำเหนืองามบอสบายดี
สบายดี
อ๋อไปเซิร์นพี่น้องคนไทยมาเช้าเที่ยวนำไหน
ก็ขอเชิญมาเที่ยวซำเหนือเนาะ
เที่ยวเมืองซำเหนือ
โดยมาหลิ้นหน่วยแก้ว ดอนยังไปลิ้นเวียงไชเนาะ มีทางประวัติศาสตร์
ดีนะโชคดีนะโชคดีสาวตุ๊กตา
เออขอบใจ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 หลาย
ยินดีครับความฝันเป็นจริงวันนี้ Welcome to ซำเหนือ แขวงหัวพัน
<laughs>
ดีใจหลายหายเหนื่อยเลยครับสวัสดีครับ
จะเหนื่อยได้ไงดูหมอกสิ
อ้าวตอนนี้เข้ามาถึงหน่วยแก้วแล้ว
สบายดี
<laughs>
ตอนนี้ก็มาถึง หน่อแก้ว
หน่วยแก้วหน่วยแก้วครับ
หน่วยแก้วหน่วยแก้วก็คือเป็น สัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติจุดชนวนวัดหนอแก้ว
เออ
ถ้าใครไปใครมาไม่มาตรงนี้ก็แสดงมาไม่ถึง
เออ
หัวพัน
เออมาถึง
แขวงหัวพันมีมนต์ขลัง เช้าร้องไปเพลงหนึ่งเลยด้วยจ้ะ
<laughs>
โอ้ยยินหอดหมดพวกบไดมาเด้ เช้านี้อากาศดีมากหมอกจัด นะครับคนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นวันอาทิตย์
น่าจะดี
น่าจะเป็นวันอาทิตย์
น่าจะดีทั้งวัน
น่าจะดีทั้งวันอากาศดีทั้งวัน
หนาวเลยแหละ
เมืองเสน่ห์บนยอดเขาหนาว น่าจะสักประมาณ18นะครับประมาณนั้น 15หรือ18
หนาว
7
จะองศาเมื่อเช้า12เลยเนาะ
92ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมานะครับถ้าหากพอมาได้น่าจะมาแต่ต้องบอกไว้ก่อนการเดินทางนะ คุณแน่จริงหรือเปล่าจึงจะมารถนอนได้
<laughs>
และอีกมิติหนึ่งว่างๆเชิญ เดี๋ยวมีอะไรดีจะไปดูวันนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว ปฏิวัติ
นอแก้ว
ปกครองบ้านเมืองโดยยุติธรรม